สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแน่นอนนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้เองนั้นมีเป้าหมายในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ไม่มากนะครับ เป้าหมายหนึ่งที่สำคัญมากๆที่รัฐบาลนั้นพูด บ่อยมากพอสมควรคือการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมครับเป้าหมายของรัฐบาลที่ต้องการทำนั้นทำเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างโดดเด่นทำให้คนนะครับที่ด้อยโอกาสนั้นมีโอกาสทางสังคมมากขึ้นนี่คือเป้าหมายที่รัฐบาลได้ยึดไว้ครับ ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราอาจจะได้ยินข่าวนี้นะครับข่าวคราวที่นายกรัฐมนตรีนั้นในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาตินั้นได้ตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมา3ชุดครับ และก็ตั้ง3รัฐมนตรีนะครับเข้ามาดูแลในคณะอนุกรรมการแต่ละชุดนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการจัดหาที่ดิน ที่เรียกได้ว่าอาจจะรกร้างว่างเปล่าหรือที่ดินที่มีการบุกรุกโดยนายทุนหรือว่าประชาชนที่บุกรุกและผิดกฎหมายดึงกลับมากองไว้ครับ แล้วก็กระจายที่ดินนั้นให้กับคนที่มี ที่ดินน้อยหรือไม่มีที่ดินทำกินเลยนะครับ รูปแบบนี้ครับเป็นสิ่งที่รัฐบาลเองบอกว่าจะทำให้เห็นผลเป็นรูปธรรมภายใน1ปีเราจะเห็นภาพข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการที่ลุยยึดคืนพื้นที่ของสปก.ที่มีการบุกรุกแบบผิดกฎหมายดึงกลับมาครับแล้วก็นำมาแจกจ่ายให้กับประชาชนตลอดจนในเรื่องของที่ดินที่มีอยู่แล้วที่อยู่ในมือของรัฐนะครับประมาณ 700,000 ไร่ ก็ดึงนะครับเอาไว้แล้วก็กระจายให้กับประชาชนใช้ได้อย่างเป็นประโยชน์นะครับนี่คือภาพข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับโครงการที่รัฐบาลนั้นตั้งใจจะลดความยากจนลดความเหลื่อมล้ำเพราะประชาชนหรือเกษตรกรที่ไม่มีที่ดินทำกินนั้นไปเช่าที่ดินแพงครับ และอาจจะเช่าไม่ได้มากนักถ้ามีที่ดินเป็นของตัวเองในรูปแบบที่เหมาะสมอาจจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาดีขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่ภาครัฐเองเนี่ยนะครับมีการมองคือการแก้ไขปัญหาที่ดินเพื่อลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยคณะนะครับกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติในการประชุมครั้งที่1นะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นบอกว่าจะดำเนินการให้เกิดรูปธรรมให้ได้แล้วก็รายงานบ่อยๆครับ3เดือนรายงานครั้งหนึ่งแต่เดือนหน้าขอความคืบหน้านะครับเดือนพฤศจิกาเริ่มประชุมครั้งที่1เดือนหน้าขอความคืบหน้าจากคณะอนุกรรมการ3ชุดครับชุดแรกนั้นเป็นคณะกรรมการจัดหาที่ดินครับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรนะครับและธรรมชาตินั้นจะเป็นคนที่ไปรวบรวมนะครับ ที่ดินต่างๆที่มีอยู่ในประเทศนะครับที่ว่างเปล่าที่อยู่ในมือของภาครัฐนะครับที่อยู่ในมือของเอกชนหรือประชาชนที่บุกรุกโดยผิดกฎหมายรวบเอามาครับแล้วก็ตั้งเป็นกองกลาง เพื่อที่จะเตรียมมอบให้กับประชาชนให้มีที่ดินทำกินนี่คือชุดที่1นะครับชุดที่2เนี่ยจะมีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการจัดที่ดินครับ ก็คือเอาทะเบียนหรือการลงทะเบียนหรือเอารายชื่อของประชาชนผู้ไม่มีที่ดินทำกินเนี่ยนะครับหรือคนที่มีที่ดินน้อยต่างๆเนี่ยนะครับและก็จัดบัญชีต่างๆให้สอดคล้องกับการเตรียมส่งมอบที่ดินที่ได้จากคณะอนุกรรมการชุดที่1 แต่ชุดที่3ครับชุดที่2เนี่ยนะครับก็จะเป็นภาพที่เตรียมนะครับในเรื่องของจัดการที่ดินแต่ชุดที่3เนี่ยนะครับจะเป็นชุดของการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นจะดูชุดนี้ก็จะดูแหละครับว่าที่ดินตรงนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการเพาะปลูกอะไร หรือจะเตรียมอาชีพเสริมอย่างไรให้กลุ่มคนเหล่านี้พอมีที่ดินแล้วจะได้ปลูกพืชที่เหมาะสมกับที่ดินตรงนั้น จะได้ไม่เผชิญกับปัญหาปลูกแล้ว ล้มเหลวนะครับและกลายเป็นหนี้จะได้ไม่มีปัญหานั้นครับจะได้ปลูกนะครับพืชที่เหมาะสมกับที่ดินและก็จะได้มีรายได้จะได้มีเงินทองเป็นกอบเป็นกำ จะได้แก้ไขปัญหาชีวิตของตัวเองและที่สำคัญก็คือว่าถ้ามีอาชีพอะไรเสริมนั้นก็สามารถที่จะฝึกอบรมและให้นะครับคนที่มีรายได้น้อยเหล่านั้นได้ฝึกอาชีพและเสริมอาชีพหลังจากการเพาะปลูกด้วยนี่คือภาพของคณะกรรมการ3ชุดครับที่ได้เตรียมพูดคุยและบอกว่า1เดือนข้างหน้านั้นจะดำเนินการในการที่จะให้มีรูปธรรมเกิดขึ้นกับคณะ กรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติภาพถัดมาจะเห็นเลยนะครับว่าปัญหาในเรื่องของที่ดินนั้นเนี่ยเป็นปัญหามากพอสมควรครับมีข้อมูลหลายฝ่ายที่ออกมาบอกว่าคนไทยส่วนหนึ่งครับไม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง ข้อมูลนี้อาจจะไม่ได้ทันสมัยมากนักหยิบข้อมูลออกมาพยายามหานะครับก็ปรากฏว่าสำนักงานสถิติแห่งชาตินั้นเคยได้สำรวจตรวจสอบไว้นะครับและข้อมูลนี้ก็อาจจะย้อนหลังกลับไปประมาณ10 ปีแล้วก็บอกว่า กลุ่มตัวอย่างนะครับที่มีการสำรวจโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติประมาณ4ล้านครัวเรือนนะครับในประเทศไทยนั้นไม่มีที่ดินทำกินเนี่ยนะครับรวมเบ็ดเสร็จเนี่ยนะครับประมาณ 7.5 แสนครัวเรือนครับ 750,000 ครัวเรือนครับไม่ว่าจะเป็นภาคกลางนะครับภาคเหนือภาคออกเฉียงเหนือ นะครับแล้วก็ภาคใต้ที่ดินทำกินนั้นมีไม่เยอะครับ เพราะจะสังเกตเห็นนะครับว่า คนไม่มีที่ดินทำกินเลยเนี่ยมีพอสมควรประมาณเกือบ 18% นะครับนี่คือสถิติที่เกิดขึ้นจากการสำรวจโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติถ้าคนที่มีที่ดินต่ำกว่านะครับ10 ไร่สังเกตเลยนะครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ จะอยู่เกือบประมาณ 40% ครับ ดังนั้นจะเห็นนะครับว่าจะมีเกษตรกรส่วนหนึ่งที่ไม่มีที่ดินทำกินครับ แล้วก็ที่ดินทำกินส่วนใหญ่ที่คนมีนั้นจะมีไม่มากนักดังนั้นเนี่ยแนวทางของภาครัฐนะครับก็จึงบอกครับว่าจะต้องมีการสรรหาดูแล้วว่าจะมีการ ดึงที่ดินกลับมาและมอบที่ดินไปในรูปแบบไหนภาพถัดไปจะเห็นเลยนะครับว่าสิ่งที่ภาครัฐนั้นคิดกันนะครับก็คือว่าจุดแรก ตัวที่ดินเนี่ยนะครับจะจัดให้กับนะครับคนในเบื้องต้นก่อนปีใหม่นะครับอาจจะมอบของขวัญปีใหม่ประมาณ 6,000 ล้านไร่ครับ นะประมาณ 6,000 นะโทษทีครับ 6,000 ไร่นะครับจะจัดให้ก่อนนะการส่งมอบเนี่ยจะเป็นการส่งมอบให้กับครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยนะครับไม่เกิน15 ไร่ นะครับแน่นอนนะครับว่ามอบให้15 ไร่ก่อนนะครับไม่เกินนี้ และก็ การส่งมอบเนี่ยจะให้นะครับมีค่าเช่าในอัตราถูกไม่ได้ให้เลยนะครับ และอาจจะครอบครองเนี่ย5 ปีเนี่ยมาดูกันครั้งหนึ่งว่าไปทำกินกันแค่ไหนสร้างสรรค์ประโยชน์จากที่ดินแค่ไหนหรือว่าปล่อยให้รกร้างว่างเปล่ากรรมสิทธิ์ไม่โอนให้นะครับ กรรมสิทธิ์ที่ดินนั้นยังเป็นของรัฐ แต่อนุญาตให้มีการทำมาหากินบนพื้นที่นั้นและอาจจะมีเงื่อนไขตามที่รัฐกำหนดคืออยู่ในรูปของสหกรณ์ครับ ไม่ได้มอบกรรมสิทธิ์เป็นบุคคลด้วยนะครับอาจจะทำให้อยู่ในรูปแบบของสหกรณ์ภาครัฐกำลังคิดดูอยู่ครับว่าจะทำในรูปแบบไหนแต่ที่แน่ๆก็คือว่าเป็นการที่ให้นะครับการทำกิน มีสิทธิ์ในที่นั้นค่าเช่าถูกๆอาจจะอยู่ในรูปแบบสหกรณ์ไม่ได้มีกรรมสิทธิ์ไม่ได้แจกโฉนดไม่ได้แจกเอกสารที่ดินนะครับเพื่อจะทำให้ นะครับเกษตรกรนั้นทำมาหากินจริงๆบนพื้นที่นั้นนะครับและอาจจะมองอีกมุมหนึ่งคือจะได้ไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินจะได้ไม่ขายต่อครับจะได้ไม่เอาเอกสารสิทธิ์นั้นไปขายต่อเหมือนกับ บางอย่างที่เป็นสปก.หรือเป็นโฉนดที่เกษตรกรนั้นพอมีที่ดินแล้ว ปลูกพืชแล้วไม่ได้ประโยชน์นะครับไม่ได้ผลตามที่ตัวเองต้องการไปขายต่อซึ่งก็ทำให้ปัญหานั้นวังวนอยู่ในจุดเดิมครับดังนั้นรัฐบาลนั้นจึงบอกว่าจะมีแนวคิดเนี่ยแหละครับอนุกรรมการต่างๆกรรมการต่างๆจะคิดแนวทางต่างๆ1 ปีนั้นจะเป็นรูปธรรมมากขึ้นและจะส่งมอบที่ดินให้มากขึ้นคำถามสำคัญคือที่ดินเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ล่ะที่จะมีการเตรียมจัดให้ภาพต่อมานะครับจะเห็นเลยนะครับว่าจำนวนที่ดินที่ตอนนี้เนี่ยรัฐบอกว่ามีอยู่ในมือเนี่ยนะครับ น่าจะมีอยู่ประมาณ 700,000 ล้านไร่ครับ อันนี้เป็นภาพนะครับโทษทีนะฮะ700,000 ไร่นะครับที่เป็นภาพที่บอกว่ามีอยู่ในมืออาจจะเป็นทั้งที่หน่วยงานของรัฐมีอยู่แล้วนะครับหรือว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยนะครับอาจจะไประดมหานะครับมาได้แล้วก็มีที่ดินว่างเปล่าอยู่แล้วประมาณ 700,000 ไร่ครับอันนี้ตามเนื้อข่าวบอกมีส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเนี่ยบอกว่าเป็นที่ดินนะครับที่สปก.เนี่ยคิดว่ามีผู้ครอบครองแบบผิดกฎหมายอยู่นะครับประมาณ5 ล้านไร่ตอนนี้เนี่ยมีการบอกว่าให้สปก.ในแต่ละพื้นที่นั้นเร่งนะครับไปดึงที่ดินนั้นกลับคืนมา5 ล้านไร่นั้นคือภาพที่เห็นนะครับว่ามีที่ดินที่อาจจะเข้ามาอยู่ในมือในการจัดสรรได้อีกจุดหนึ่งครับเป็นจุดที่ทางด้าน ภาคของการผลิตสวนยางนั้นมีการบอกครับบอกว่ากรมป่าไม้นะครับบอกว่ามีคนบุกรุกพื้นที่ป่าไปทำสวนยางพาราอีกประมาณ6 ล้านไร่ครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะดูนะครับว่า6 ล้านไร่นั้นจะดึงกลับมาจะโค่นยางและจะมาจัดสรรอีกประมาณเท่าไหร่ นั่นคือสิ่งที่รัฐบาลเองครับมีภาพอยู่ในใจว่าที่ดินจำนวนนี้นะครับที่มีอยู่ประมาณสัก5 ล้านไร่เป็นอย่างน้อยบวกกับสวนยางอีก6 ล้านไร่นะครับและที่ดินที่มีอยู่ในมือประมาณ 700,000 ไร่เนี่ย จะเห็นเลยนะครับว่าภาพเหล่านี้เนี่ยเป็นภาพที่รัฐบาลเองเตรียมครับว่าจะส่งมอบที่ดิน ให้กับเกษตรกรนำไปเพาะปลูก ภาพตรงนี้จะเห็นเลยนะครับว่า ภาพที่รัฐบาลเองพยายามทำคือการแก้ไขปัญหาความยากจน เราจะเห็นนะครับรัฐบาลทำในหลายสิ่งหลายอย่างหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะนะครับดึงชาวนากับชาวสวนยางที่เพาะปลูกแล้วนะครับสินค้าล้นตลาดราคาต่ำไปปลูกพืชชนิดอื่นอีก4ชนิด มีการตั้งอนุกรรมการนะครับแล้วก็มีความคืบหน้าไปมากพอสมควร ให้หันไปปลูกทางด้านข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับปาล์มน้ำมันนะครับอ้อยนะครับและมันสำปะหลัง นี่คือจุดที่1ครับเพื่อทำให้ชาวนานั้นหรือเกษตรกรมีรายได้ที่สูงขึ้น อันที่2นั้นถ้าใครเป็นหนี้นอกระบบ ก็พยายามจัดตั้ง Nano Finance นะครับแล้วก็พยายามที่จะทำให้ธนาคารเพื่อการเกษตรนั้นเข้าไปดูแลเรื่องหนี้ อันที่3คนที่อยู่ในวงวนของความยากจน เพราะไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง ต้องจ่ายค่าเช่าที่ดินแพงๆ ตรงส่วนนี้จะดึงที่ดินที่มีการบุกรุกโดยผิดกฎหมาย ที่ดินที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่มาจัดสรรให้กับเกษตรกร จะได้นำที่ดินจำนวนเหล่านี้นั้นไปใช้ประโยชน์ให้ดีขึ้นครับ ภาพตรงนี้เราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม แต่ถ้ามองระยะยาวจะเป็นการช่วยเศรษฐกิจในระยะยาวนะครับ เพราะถ้าคนเหล่านี้นะครับสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้น มีต้นทุนการดำเนินการทางการเกษตรที่ดีขึ้น และก็หารายได้ได้มากขึ้น มีกำไรได้มากขึ้น ปลดหนี้ของตัวเองได้ สร้างชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นได้ ทุกจังหวัดครับจะมีคนที่มีรายได้มากขึ้นนะครับ และจังหวัดต่างๆ จะมีอำนาจซื้อมีกำลังทาสีที่สูงขึ้น เมื่อคนเหล่านี้นะครับที่เคยมีรายได้น้อย และมีรายได้เพิ่มขึ้นกำลังซื้อจะเกิดขึ้นทั้งประเทศครับ และเศรษฐกิจไทยนั้นก็จะมีความมั่นคงมากขึ้น นะครับ ก็คือเกษตรกรจะมีรายได้มากขึ้น มีกำลังซื้อมากขึ้น เศรษฐกิจของแต่ละจังหวัดก็จะพลิกฟื้นขึ้น และก็จะได้อานิสงส์กลับมาครับอย่างธุรกิจอย่างภาคประชาชนโดยส่วนใหญ่ เพราะเกษตรกรนั้นซื้อทั้งสินค้าที่จำเป็นในการดำรงชีวิตนะครับนะฮะสบู่ ยาสีฟัน ผงซักฟอก เสื้อผ้า หรือแม้กระทั่ง มอเตอร์ไซค์นะครับ หรือว่ารถบรรทุกเพื่อการพาณิชย์ และหลายสิ่งหลายอย่าง เศรษฐกิจของเราก็จะมีกำลังซื้อมากขึ้น และก็จะเติบโตได้ดีนะครับ นี่คือจุดที่ต้องดูครับว่าความคืบหน้าของการจัดสรรที่ดินของภาครัฐนั้นจะเป็นอย่างไร เดือนหน้าธันวาคมคงจะเห็นความคืบหน้ามากขึ้น ว่าตอนนี้นะครับจะมีการจัดสรรกันมากน้อยแค่ไหนในพื้นที่ไหนบ้าง แต่ที่แน่ๆครับการจัดสรรที่ดินนั้นเป็นสิ่งที่รัฐบาลตั้งใจที่จะใช้เป็นการลดความเหลื่อมล้ำของประเทศ นี่คือภาพที่คนไทยจะต้องตามดูครับว่าเป็นอย่างไรครับ